เกินร้อยเราคอยดูแลทุกครั้ง รับฟังด้วยความห่วงใย เราบริการด้วยรัก ด้วยหัวใจและทุกๆคำขอบคุณ ฉันมีความหมายจาก
สิทธิ์นะคะสำหรับการรับรางวัลอื่นๆอีกมากมายวันนี้นะคะแกงส้มขอตัวลาก่อนนี่เลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ที่มาใช้บริการนะคะห้างทองกาญจนาภิเษกเลยต้องบอกเลยว่าขอขอบพระคุณจริงๆเลยหลายท่านเป็นลูกค้ากับเราตั้งแต่สาขาก่อนๆวันนี้เปิดร้านใหม่ก็ตามมาใช้บริการกันอีกนะคะ อย่างกิจกรรมพิเศษวันนี้ต้องบอกว่าท่านผู้บริหารของเราใจดีค่ะนะคะจัดกิจกรรมแบบมินิคอนเสิร์ตแบบนี้เลย ให้พี่น้องชาวอมตะนครเนี่ยถือว่าเป็นการคืนกำไรให้นะคะในโอกาสที่เรียกว่าเป็นวันมงคลเลยก็ว่าได้วันนี้นะคะ เปิดร้านใหม่กันเลย เปิดเป็นทางการแล้วอย่าลืมนะคะ มาใช้บริการกันรักน้อยๆแต่ว่ารักกันนานๆใช้บริการกันต่อเนื่องนานๆนะคะฉะนั้นใครที่เรียกว่าวันนี้มานะคะใช้บริการกับเรา